โอเคครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับสู่คณะเกษตรนะครับ ผม นายศรันย์ หงษาครประเสริฐ เป็นนักวิชาการเกษตร ประจำสถานีวิจัยและพัฒนาอาชีพแก่เกษตรกรนะครับ ภายใต้สังกัดคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ลิฟต์ในวันนี้ ซึ่งหัวข้อในวันนี้เราก็จะมาบรรยายกันในเรื่องของการใช้โซลาร์เซลล์ สำหรับที่จะเอาไปใช้ในอุปกรณ์การเครื่องไฟฟ้าในการเกษตรนะครับ ในการเกษตรของบ้านเราเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ ที่มัน มากกว่าสมัยก่อนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อาทิเช่นมอเตอร์ปั๊มน้ำ หรือไฟแสงสว่าง บางคนเนี่ยอาจจะต้องไป นอนพักอยู่ในแปลงนาหรือแปลง เลือกสวนไร่นาของเราเนี่ยโดยในพื้นที่เนี่ยมันไฟเข้าไม่ถึงนะครับ เราก็จะใช้พลังงานจากตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยมาเป็นตัว ผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับเราในการที่จะ ใช้ไฟแสงสว่าง หรือเราจะชาร์จโทรศัพท์นะหรืออาจจะใช้ ดูทีวีก็ยังจะได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขออธิบายในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ก่อน ว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัวแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เนี่ย จะมีหน้าที่หลักๆในการแปลงแสงสว่างนะครับ หรือแสงอาทิตย์เนี่ยให้มาเป็นพลังงานกระแสไฟฟ้า โดยพลังงานไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าที่เกิดจากแผงตัวนี้เนี่ยจะเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ คราวนี้ความต่างศักย์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชนิดของแผงว่า แผงชนิดไหนจะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้ ความต่างศักย์กี่โวลต์นะครับ บางชนิด 12 โวลต์ บางชนิด 24 โวลต์ บางชนิด 36 โวลต์นะครับ โดยอุปกรณ์หลักๆ ตัวแผงเนี่ยมันจะเป็นผึกเขาเรียกว่าเป็นสารกึ่งตัวนำนะครับ ซึ่งมันมีคุณสมบัติในการที่จะเปลี่ยนพลังงานแสงเนี่ยให้มาเป็นพลังงานของกระแสไฟฟ้าได้นะครับ โดยเราจะดูเขาเรียกว่าคุณสมบัติของเขาหรือว่าสเปคเนี่ยได้จากด้านหลังแผงนะครับ โดยผู้ผลิตทั่วไปเขาจะทำรายละเอียดบอกเราไว้ให้นะครับ เช่นเขาก็จะบอกอะไรละมั่งเขาก็จะบอกว่า maximum power นะครับ หรือจำนวนวัตต์เนี่ยจำนวนเท่าไหร่ ตัวนี้ กำลังผลิตได้เต็มที่ได้ 55 วัตต์นะครับ โดย ตัว ความต่างศักย์หรือตัวโวลเตจเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 18 โวลต์นะครับ คือเป็น maximum นะครับหมายถึงผลิตได้สูงสุด เพราะว่าตัวเนี้ย เราต้องยอมรับว่าตัว แสงอาทิตย์ที่มันอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้สม่ำเสมอทั้งวัน บางช่วงเนี่ยแดดมันจัดบางช่วงแดดมันอ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแผงมัน ก็จะสปินหรือว่ามันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามความเข้มของแสงที่เกิดขึ้นเช่นความเข้มมากปุ๊บเนี่ยโวลต์มันก็จะเกิดขึ้นเยอะแต่พอความเข้มลดลงมาเนี่ยโวลต์มันก็จะต่ำลงนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คราวนี้ ขั้วที่ออกมา2ขั้วนะครับจะประกอบไปด้วยขั้วบวกและขั้วลบนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยผู้ผลิตเขาก็จะทำด้านขวามือของผมเนี่ยนะฮะ ไอ้ท่านเนี้ยฮะไม่ ถ้าเราหันอย่างนี้นะอยู่ด้านซ้ายมือผมเนี่ย ก็จะเป็นขั้วบวก นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นขั้วลบแต่บางผู้ผลิตอาจจะปรับเปลี่ยนด้านก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ การผลิตของเขานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีว่าขั้วไหนเพราะว่าการใช้อุปกรณ์จากไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยจำเป็นต้องดูขั้วนะครับเพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางชนิดถ้าต่อผิดขั้วเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูอุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ผมทำสรุปให้มาเห็นอยู่ในตู้ได้เลยนะครับ ตู้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับหนึ่งตัวนี้นะครับ เป็นตัว ชาร์จนะครับถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเป็นตัวชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับแต่ถ้าเป็นภาษาทางการนิดนึงก็จะเรียก solar charger นะครับ ตัว solar charger เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเลือกของเราเนี่ยเราก็จะต้องเลือกว่าไฟที่เราใช้เนี่ยจากแผงเนี่ยเป็นไฟขนาดเท่าไหร่ นะครับกี่โวลต์นะครับและตัว solar charge เรารองรับไหม เช่นถ้าไฟออกมา 12-18 โวลต์เนี่ยแต่ตัวโซลาร์เซลล์เราเนี่ย รองรับ 12 ด้วย 24 ด้วย 36 ด้วย12 โวลต์ด้วย 24 โวลต์ด้วย 36 โวลต์ด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ โดยตัว solar charger เนี่ย จะมีองค์ประกอบหลักๆ ก็จะประกอบไปด้วยหน้าจอแสดงสถานะนะครับไอตัวสถานะที่หน้าจอมันจะบอกอะไรได้บ้าง ตัวเลขเนี่ยคือค่าความต่างศักย์นะครับ ค่าความต่างศักย์ ไอตัวด้านขวาล่างเนี่ยนะครับที่ เป็นลักษณะของคล้ายแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็คือเป็น กระแสไฟฟ้าที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งถ้าเรา ตอนนี้ผมต่อขั้วจากโซลาร์เซลล์เนี่ย มาเข้า solar charge อยู่นะครับมาเข้า solar charge อยู่ มันก็เลยเห็นว่ามันกำลังกระพริบ การกระพริบของเขาเนี่ยก็คือการที่โซลาร์เซลล์ไฟจากโซลาร์เซลล์เนี่ยกำลังชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่ โดยตัวสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่คือตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะเห็นนะครับ พอไฟจากโซลาร์เซลล์ผ่านมาเข้า solar charger ตัวนี้จะมีหน้าที่ในการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ หลังจากแบตเตอรี่โดนชาร์จจนเต็มแล้วเนี่ย ตัว solar charger เนี่ยเขาก็จะตัดการชาร์จ เป็นระบบการปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ แต่เราก็ต้องดูนะครับว่าไอตัว solar charger เนี่ย มันรองรับการชาร์จได้มากน้อยขนาดไหน อย่างตัวนี้ประมาณ 20 แอมป์ถึง 30 แอมป์นะครับ ตอนนี้มันก็สามารถที่จะใช้กับอุปกรณ์ที่มีกำลังเพียงพอของเขาอะนะครับ อันนี้ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย ผมจำลองออกมาให้เห็นว่าตัวนี้เอาแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์มาใช้ขนาด 5 แอมป์นะครับ เนี่ยเราก็ต่อขั้วเข้าไปนะครับขั้วบวกขั้วลบ เนี่ยครับเราก็ต่อขั้วเข้าไป พอเราต่อขั้วเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอตัวสถานะเนี่ย มันก็จะแสดงขึ้นให้เราเห็นที่หน้าจอตัวโซลาร์ชาร์จตัวนี้นะครับ เนี่ยอย่างขณะนี้ตอนนี้ ไฟที่มีอยู่นะครับก็ประมาณ 13.8 โวลต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเพียงพอที่เราจะไปใช้นะครับ ไฟจากตัวแบตเตอรี่จะโดนชาร์จเก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะผ่านถ้าเราจะเอา อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ย เป็น ไฟกระแสตรงเช่น ตัวนี้ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับเช่นถ้าเราจะใช้ตัวปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟกระแสตรงเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องดูขั้วบวกขั้วลบของเขาให้ดีนะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้มีกำลังอยู่ประมาณ5วัตต์นะครับใช้กับไฟ12โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับวิธีการเราจะต่อนะครับ เวลาเราจะต่อเนี่ยเราก็จะใช้ ไอตัว ไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าที่ตัวโซลาร์ชาร์จเนี่ยจริงๆมันก็จะมีจุดต่อนะครับ มันก็จะมีจุดต่ออยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าที่จุดต่อของโซลาร์ชาร์จเนี่ยมันมี ใช้งานได้ค่อนข้างจำกัดนะครับ เราก็เลยเอามาต่อกับแบตเตอรี่ซึ่งทำให้เราสามารถจัดการอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็ดูขั้วบวกขั้วลบให้ดีนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยพอต่อขั้วถูกขั้วปุ๊บน้ำมันก็จะทำงานทันทีนะครับนี่เป็นตัวอุปกรณ์เล็กๆที่เรามาใช้ทำพวกน้ำพุพวกอะไรนะฮะแต่ถ้าเราเป็นปั๊มที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นน้ำที่อย่างสมมติถ้าเราใช้ปั๊มตัวใหญ่กว่านี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะทำรูปแบบเดียวกันได้เพียงแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของ สิ่งที่แตกต่างเนี่ยก็คือเรื่องของ กำลังไฟของแบตเตอรี่นะครับที่จะใช้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้น้ำมันน้อยไปนิดนึงไม่งั้นจะพุ่งแรงกว่านี้นะครับ อย่างตัว ขนาดของปั๊มเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาคำนวณได้ว่าเราจะใช้แบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการคำนวณให้ดูว่ามันคำนวณยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาดูอุปกรณ์ก่อนว่าอุปกรณ์ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยใช้ แผงโซล่าเสร็จปุ๊บผ่านโซล่าชาร์จแล้วมาชาร์จเข้าแบตเตอรี่เนี่ย แล้วต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยตรงเลยเนี่ย เขาก็จะทำงานจนแบตเตอรี่ไฟหมด นะครับ และสิ่งที่ตามมาคือแบตเตอรี่มันก็จะเสื่อมเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องทำให้การทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นช่วงเวลานะครับสิ่งที่จะช่วยเราก็คือตัว timer ตัวนี้นะครับ ตัว timer ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ในการที่จะควบคุม การจ่ายไฟของเราให้เป็นเวลาตามที่เราต้องการ เช่น สมมติเราต้องการให้มันเปิดปั๊มประมาณ8โมงเช้า ปิดปั๊มประมาณ4โมงเย็นนะครับ เราก็ตั้งไว้เลยให้ on ตอน8โมงปิดอีกทีหนึ่ง4โมงเย็นนะครับพอหลังจาก4โมงเย็นปุ๊บไฟในแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ถูกใช้นะครับ สมมติว่า 100%ที่ถูกชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาเนี่ย ระหว่างวันเนี่ยเขาก็ใช้ไปเรื่อยนะครับใช้ไปเรื่อย ไฟจากแบตเตอรี่ส่วนหนึ่งที่ใช้ไปก็จะถูกชดเชยด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะไม่เสื่อมเร็วเพราะมันมีไฟสำรองอยู่เป็นไฟที่มันหมุนเวียนอยู่ข้างใน อาจจะพร่องไปบ้างแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ควรจะใช้ไฟเกิน 3% ของความจุแบตเตอรี่นะครับเช่นอย่างแบตเตอรี่ 10 แอมป์เนี่ยเราก็ไม่ควรใช้เกินสัก 30 แอมป์ ไอ้3 แอมป์ ถ้าแบตเตอรี่ 10 แอมป์เนี่ยอุปกรณ์เราก็ไม่ควรใช้เกิน 3 แอมป์ถ้าจะให้แบตเตอรี่ใช้งานได้นานนะแต่บางท่านอาจจะไม่ได้ worry บอกว่าใช้เต็มสมรรถนะของแบตเตอรี่เลยก็ไปออกแบบดูนะครับ แต่อุปกรณ์ที่ผมสาธิตให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเป็นปั๊ม น้ำที่ใช้ไฟกระแสตรงนะครับ แต่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีปั๊มอยู่แล้ว ที่เป็นปั๊ม ไฟกระแสสลับนะครับ หรือบางท่านอยากมีหลอดไฟอะแต่มันเป็นไฟบ้านอะเนี่ยไฟที่เราใช้ตามบ้านเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับที่มันติดอยู่เพดานบ้านเนี่ย เราก็อยากจะเอาไปใช้ในท้องนาเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องแปลงนะครับเพราะว่าไฟที่มันอยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นไฟกระแสตรง เราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนจากกระแสตรงตัวนี้เนี่ยให้มาเป็นไฟกระแสสลับหรือเป็นไฟที่ใช้ตามบ้าน220 โวลต์นั่นเองนะครับ โดยสิ่งที่จะช่วยเราก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์สิ่งที่เขากำหนดมาเขาก็จะบอกว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้สามารถใช้งานได้ประมาณกำลังไม่เกินกี่วัตต์อย่างตัวนี้กำหนดไว้300 วัตต์ก็หมายถึงว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันเกิน300 วัตต์เนี่ย มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับแต่อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันไม่ถึง300 วัตต์เช่น10 วัตต์20 วัตต์50 วัตต์ หรือ100 กว่าวัตต์อะไรอย่างเงี้ยฮะสามารถที่จะใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้นะครับซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรใช้เต็ม สมรรถนะของมันหมายถึงว่าถ้าอินเวอร์เตอร์กำหนด300 วัตต์ เราก็ไม่ควรที่จะเอาอุปกรณ์300 วัตต์มาต่อโดยตรง เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าประสิทธิภาพของการใช้งานอยู่ในระดับหนึ่ง นะส่วนใหญ่ก็อยู่มาสัก 70% หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้ามันบอกว่า300 วัตต์เนี่ย อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ย7 3 21ก็ไม่ควรจะเกิน210 วัตต์ หรืออาจจะเกินได้บ้างนิดหน่อยนะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ย ก็เรียกว่าป้องกันความเสื่อมของตัวอินเวอร์เตอร์ได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยให้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้อยู่กับเราได้นานขึ้น เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าถ้าเราใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ย มาต่อกับหลอดไฟไฟบ้านนี่เราใช้นี่แหละครับนะครับ ว่ามันจะเกิดผลยังไงนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บเปิดสวิตช์ สายหลุด แป๊บหนึ่งนะครับ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการต่อสายนะครับเพราะว่าถ้าเราต่อสายจากแบตเตอรี่แล้วหลวมเนี่ย มันจะเกิดการ spark นะครับซึ่งถ้ามัน spark แล้วสะเก็ดไฟเนี่ย มันหล่นลงไปในวัสดุที่เป็นพวกกระดาษพวกผ้าเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดอัคคีไฟได้นะครับ ซึ่งมันก็มี เหตุการณ์เกิดขึ้นให้ดูหลายที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะ ใช้พวกนี้มาช่วยเรานะครับในการดำเนินชีวิตเนี่ยเราก็ต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าไฟที่เราใช้ไฟบ้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไฟจากโซลาร์เซลล์เนี่ยมาใช้ได้นะครับ ตัวนี้เราก็ต่อปลั๊กเอาไปใช้กับโทรศัพท์ต่อปลั๊กพ่วงไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆที่ใช้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในไฟบ้านได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าต้องคำนึงถึง กำลังของเขาว่าไม่ให้เกิน 70% ของ300 วัตต์ก็หมายถึงไม่เกิน210 วัตต์นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้ต้องระวังนะครับเพราะไฟที่ออกจากตรงจุดนี้เนี่ย มันคือไฟกระแสสลับสามารถช็อตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังอย่าให้น้ำมันไปโดนหรือว่ามือเข้าไปถูกต้องนะครับอาจจะเกิดอันตรายกับเราได้นะครับ
ตรงไหนคะยื่นมาหน่อย
ครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ
ตรงไหนที่ระวัง
ตัวนี้ครับควรต้องระวังนะครับตัวนี้เพราะเราเป็นส่วนที่เราใช้ต่อปลั๊กไฟบ้านเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นไฟ220 โวลต์นะครับ นั่นต้องระวังนะครับเพราะมันสามารถช็อตได้นะครับอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับ นี่เป็นการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแต่ตรงนี้ผมไม่ได้เอาปั๊มขนาด ตัวเล็กมาแต่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ดูกำลังวัตต์เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ เรารู้แล้วว่ากระบวนการ ต่อกระบวนการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย มันติดตั้งยังไงทำงานแบบไหนสิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อไปก็คือเรื่องของการคำนวณนะครับ สมมติว่าถ้าเรามีปั๊มตัวหนึ่งเนี่ย ที่เราใช้อยู่ในเลือกสวนไร่นาเราเนี่ย กำลังประมาณครึ่งแรงนะครับหนึ่งแรงนี่ก็คือประมาณ746วัตต์นะครับ ถ้าครึ่งแรงนี่ก็ตกประมาณ370วัตต์ ถ้าเรามีปั๊มตัวหนึ่งที่ใช้กำลังเนี่ย370วัตต์220โวลต์เนี่ย เราจะต้องใช้แผงขนาดเท่าไหร่ จะต้องใช้แผงขนาดกี่โวลต์ใช้แผงขนาดกี่วัตต์ นะครับมาดูกันนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับการใช้แผงโซลาร์เซลล์จะมีอยู่2แบบนะครับ ก็คือการใช้ไฟโดยตรงในช่วงกลางวันจากแผงโซลาร์เซลล์เอามาใช้ขับอุปกรณ์เลย หรือแบบที่2เราต้องการใช้ในช่วงกลางคืน เช่นสมมติเราต้องการใช้เปิดไฟแสงสว่างในพื้นที่เรือกสวนไร่นาเราหรือตามหน้าบ้านเนี่ยนะครับในช่วงกลางคืน การออกแบบก็จะแตกต่างกันนะครับเช่นถ้าเราต้องการใช้ไฟในช่วงกลางคืนนะครับ ใช้ไฟในช่วงกลางคืนเนี่ยสมมติว่าถ้าเรามีไฟ ถนนนะครับ กำลังขนาดสัก10 วัตต์นะครับ10 วัตต์เราต้องการเปิดไฟถนนเนี่ย10 วัตต์เนี่ยเป็นเวลาตั้งแต่6 โมงเย็น ไปจนถึง6 โมงตี 4สมมุตินะ6 โมงเย็นถึงตี 4เนี่ยเป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงครับ10 ชั่วโมงนะครับงั้นเราก็ต้องมาคำนวณวัตต์ก่อนก็คือกำลังงานรวมของการใช้แต่ละวันเนี่ยนะ10 วัตต์ใช้10 ชั่วโมงเอามาคูณกันก็คือเอา10มาคูณกับ10ก็จะเท่ากับ100 วัตต์ นะครับ หมายความว่ากำลังรวมที่เราจะใช้ในคืนนั้นเนี่ย คือเราจะต้องใช้กำลังไฟ100 วัตต์ นะครับ เราจะต้องใช้แผงขนาดเท่าไหร่นะครับ เราก็เอาไอ้100 วัตต์ที่เราคำนวณมาเนี่ยนะครับเอามาหารด้วย5ทำไมต้องหารด้วย5คำว่าหารด้วย5หมายถึงจำนวนชั่วโมงของการชาร์จนะครับ เราสมมุตินะบางวันอาจจะเกิน5ชั่วโมงบางวันอาจจะน้อยกว่า5ชั่วโมงแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็คือวันหนึ่งเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์จะได้รับแสงประมาณ5ชั่วโมงนะครับ งั้นในแต่ละชั่วโมงเนี่ยมันก็จะชาร์จไฟเข้าไป นะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์100 วัตต์นะครับก็คือไอ้หลอดไฟ10 วัตต์10 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ หารด้วย5มันคือเท่าไหร่ครับ100หาร5 5 2 10 5 4ใช่ไหม5 2 10ก็คือประมาณ20 วัตต์ นั่นคือจำนวนวัตต์ของแผงที่เราจะเอามาใช้ สำหรับในขับหลอดไฟ10 วัตต์เป็นเวลา10 ชั่วโมง เราใช้แผงแค่20 วัตต์ นะครับแผง20 วัตต์เนี่ย แล้วเราต้องใช้แบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่ ครับแผง20 วัตต์เนี่ยเรารู้แล้วว่าใช้กับหลอดไฟ10 วัตต์เปิด10 ชั่วโมง แต่เราจะต้องใช้แบตเตอรี่ จำนวนกี่แอมป์เราคิดยังไงนะครับเราก็เอา จำนวน วัตต์ทั้งหมดเนี่ยไอ้100 วัตต์ที่เราคูณเนี่ยก็คือ10คูณ10 วัตต์เนี่ย10 วัตต์คูณ10 ชั่วโมงเนี่ยก็คือ100 วัตต์เนี่ย ตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วย โวลต์หรือความต่างศักย์นะครับเราคือเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่แบตเตอรี่กี่โวลต์ล่ะถ้าเราชาร์จเข้าแบตเตอรี่12โวลต์เราก็เอา100หารด้วย12โวลต์นะครับ แล้วก็หารด้วย 85% นะครับก็คือ 0.85 แล้วก็หารด้วยประสิทธิภาพ ของแผงอีก 6% 60% นะครับก็คือ 0.6 นะครับ หมายความว่าไงหมายความว่าคือ100ตั้งหารด้วย12หารด้วย 0.85 แล้วก็หารด้วย 0.6 ค่าที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะออกมาเป็นแอมแปร์นะครับ แอมแปร์ที่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองคิดให้ดูนะครับว่า ไอตัวที่ผมบอกไปเนี่ยค่ามันจะออกมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ100นะครับหารด้วย12โวลต์หารด้วย 0.85 หารด้วย 0.6 ค่าที่ได้มาคือ 16.3 นะครับ ค่าที่ได้มาคือ 16.33 เท่าไหร่ 16.339 ก็คือประมาณตีไปว่า 17 แล้วกันนะครับ 16.4 16.5 เนี่ย 17 แอมป์แต่แบตเตอรี่ 17 แอมป์เนี่ยมันไม่มีขายหรอกนะครับเราก็ใช้แบตเตอรี่ที่มัน ใหญ่ไปกว่านั้นเลยนะครับอย่าให้น้อยกว่านะครับค่ามาได้ 16.39 เนี่ยเราก็ใช้แบตเตอรี่สัก 20 แอมป์ก็ได้นะครับ หรือใครมีแบตเตอรี่เก่า 50 แอมป์แบตเตอรี่รถยนต์ก็สามารถใช้ได้นะครับ เราก็เอา มาใช้ช่วงกลางวันเราไม่ได้ใช้ไฟนะครับไฟจากโซลาร์เซลล์มันก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่ที่เราต่อพ่วงเอาไว้นะครับพอถึงเวลากลางคืนนะครับ ถึงเวลากลางคืนปุ๊บ เราก็อาจจะใช้เป็น timer ตัวนี้นะครับเป็นตัวปิดเปิดให้เราหรือจะใช้เป็นสวิตช์มือ ครับสวิตช์ปิดเปิดไฟฟ้าพอถึงเวลาที่เราจะเปิดไฟเราก็ไปเปิดตอนเช้าเราก็มาปิด นะครับเอาแบบง่ายๆถ้าแบบจะเอาเทคโนโลยีหน่อยหนึ่งเราก็ใช้ timer ตัวนี้ควบคุมตั้งเวลาเลยถึงเวลามันเปิดเองถึงเวลาปิดเองนะครับ ก็จะช่วยเราได้นะครับในเรื่องของการประหยัดค่าไฟ นะครับก็ประหยัดไปวันหนึ่งก็100 วัตต์อะนะครับวันละ100 วัตต์100 วัตต์นะครับหลายๆวันก็หลายบาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวแผงตัวนี้เนี่ยอายุการใช้งานโดยทั่วไปก็ประมาณ 20-25 ปีนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มแน่นอนเพียงแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะลงทุนเพิ่มนิดหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ราคาของแผงมันก็ถูกลงกว่าเดิมเยอะแหละนะครับ แต่ถ้าเราจะไปต่อปั๊มล่ะเราทำไงก็คำนวณลักษณะเดียวกันนะครับ คำนวณลักษณะเดียวกันสมมติว่าเราใช้ปั๊ม100 วัตต์นะเราใช้ปั๊ม100 วัตต์เราอยากรู้ว่า ถ้าเราจะใช้กลางวันเนี่ย เราจะต้องใช้แผงขนาดเท่าไหร่ เอาคิดแบบง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเลย นะครับ เอาไอ้ขนาดของปั๊มเนี่ย100 วัตต์เนี่ยนะครับคูณด้วย 70% ค่าที่ได้คือเท่าไหร่70 วัตต์เพราะฉะนั้นไม่ใช่70 วัตต์70 วัตต์เนี่ยเดี๋ยวนะ เอาแบบว่า ถ้าเราใช้ปั๊ม70วัตต์เนี่ย เราใช้แผง100วัตต์ นะเราก็เทียบบัญญัติยางเลย70วัตต์ใช้แผง100วัตต์ ถ้าปั๊ม100วัตต์ใช้แผงเท่าไหร่ก็คือ100คูณ100หารด้วย70นี่อะไรเอ่ย100คูณ100หารด้วย70ก็ได้142วัตต์ หมายถึงขนาดของแผงนะ 142.8 ก็เอาไปขับปั๊ม100วัตต์ได้นะครับ แต่ถ้าเรามากกว่า100วัตต์ล่ะสมมติเรามีปั๊มครึ่งแรง370วัตต์ ปั๊มครึ่งแรง370วัตต์เราต้องใช้แผงเท่าไหร่ในการที่จะขับตอนกลางวันเนี่ยนะครับเราก็คูณเลยครับเทียบบัญญัติยางเลย ถ้าปั๊ม70วัตต์นะครับใช้แผง100วัตต์ถ้าปั๊ม370วัตต์ใช้แผงเท่าไหร่นะครับ เราก็เทียบเลยนะครับ ปั๊ม100วัตต์ใช้ไอ้ปั๊ม70วัตต์ใช้แผง100วัตต์ใช่ไหมก็เอา100คูณด้วย ขนาดของปั๊มก็คือ370แล้วก็หารด้วย70ก็คือ528วัตต์ เพราะฉะนั้นปั๊มครึ่งแรงเนี่ยประมาณ370วัตต์เนี่ยเราสามารถใช้แผงสักประมาณ500วัตต์ก็พอไหวนะครับ คราวนี้เราก็อย่าลืมนะครับไม่ใช่ว่าจากแผงปุ๊บแล้วไปขับปั๊มโดยตรงเพราะโดยทั่วๆไปเนี่ยปั๊มที่ใช้ในการเกษตรหรือปั๊มที่ใช้ในปัจจุบันปั๊มน้ำเนี่ยนะก็จะใช้ไฟบ้านคือไฟ220โวลต์นะครับงั้นเราจะอย่าลืมนะครับต้องไปซื้อตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยนะครับงั้นตัวนี้เนี่ย ดูตามอะไรครับดูตามไอ้นี่เลยครับ ดูกำลังวัตต์ตามการใช้งานเลยครับสมมติว่าปั๊ม375วัตต์ใช่ไหมเราก็ซื้อไอ้ที่มันเยอะกว่า300วัตต์อาจจะเป็น600วัตต์ไปเลยก็ได้นะครับสำรองไว้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคามันถูกมากไม่แพงเท่าที่ควรแล้วนะครับตอนนี้เราสามารถที่จะ เอาเทคโนโลยีพวกนี้ไปใช้งานต่างๆได้แล้ว หลักการของการใช้ไฟโซลาร์เซลล์ก็คือเราเอาแผงโซลาร์เซลล์มาแปลงเป็นไฟ กระแสตรงแล้วเอามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ แล้วเราก็เอาไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยไปใช้งานต่างๆ เท่านั้นเองนะครับ งั้นไม่ยากเลยนะครับสำหรับการเอา ไปทำนะครับถ้าเราเรียนรู้สักนิดนึงเราก็จะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะครับ เบื้องสุดท้ายนี่ก็ อยากจะให้ทุกท่านนะครับเอา ความรู้ที่ผมได้บรรยายให้ไปฟังเนี่ยนะครับเอาไปลองทดสอบดูนะครับ
มีข้อสงสัยถามได้
ถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยก็โทรมาถามได้โดยตรงเลยครับผมเบอร์โทรผมนะครับ เตรียมปากกานะครับ 064 065 4197 ครับ อีกรอบนะครับ 064 065 4197 ครับ ก็โทรมาสอบถามนะครับ เบอร์นี้เป็นไลน์ด้วย add ไลน์ก็ทักกันมาได้นะครับ เกิดมีข้อสงสัยอาจารย์ครับทำไมมันทำแล้วมันไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ทักเข้ามาเลยครับ แต่ผมอาจจะยังไม่ได้ตอบเลยนะครับ สมมติทักไลน์เข้ามาอาจจะ ว่างแล้วผมจะมาตอบข้อมูลให้นะครับ แต่ก็ไม่นานเกินรอนะครับ อาจจะวันสองวันอะไรเงี้ย ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามานั่งชมเข้ามากดไลค์มากดแชร์นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์นะครับ กับชีวิตประจำวันของเรานะครับ แล้วก็คนที่เอาไปทำได้เนี่ยก็สามารถที่จะเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นได้นะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราใช้พลังงานสะอาด จากแสงอาทิตย์ ลดการใช้พลังงานจากไฟฟ้านะครับ มันยังจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้กับโซลาร์เซลล์เยอะนะครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษาครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบนะครับวิวในวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วรอบหน้าเนี่ยเราอาจจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ให้ทุกท่านได้ฟังได้ชมกันครับ ขอบคุณครับ